Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game <laughs> ก็เป็นเช้าที่แสนสดใสนะครับ <laughs> อ่าแต่คลิปนี้ผมอาจจะไปลงบ่ายๆนะครับอืมเพราะว่าเช้าๆอ่ะทุกคนก็มีภารกิจกันนะแต่เช้าผมก็ลงไปคลิปหนึ่งแล้วนะซึ่งเป็นคลิปจากเมื่อวานนะครับ <laughs> ก็อัดไว้เมื่อวานนะแต่มันดึกแล้วก็เลยไม่ลงนะครับเพราะว่าถ้าลงไปแล้วแล้วใครจะดูอ่ะ <laughs> เออขนาดคนลงยังนอนเลยแล้วคนคนดูอ่ะคนดูก็ต้องนอนนะครับ <laughs> อ่ะจากที่ผมได้ให้ข่าวสารเมื่อวานไปนี้ไปแล้วนะครับก็คือลีกนะครับอืมซึ่งเช้านี้มันก็ยังไม่ปรากฏตัวเลยนะครับมันก็ยังไม่โผล่เลยนะลีกนะครับ <laughs> ถ้ามันไม่โผล่เย็นนี้นะครับเออให้ได้ตีกันมันน่าจะโผล่ขึ้นมาพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับอืมนะ ถ้าไม่วันศุกร์ก็วันเสาร์นะครับสองวันนี้แหละ <laughs> ซึ่งวันนี้เป็นวันศุกร์ไงแต่มันยังไม่โผล่นะครับอาจจะให้ทุกคนประหลาดใจไปอยู่ๆมันก็โผล่พรวดมาให้เราตีนะครับซึ่งผมก็เคยบ่อยแล้วนะครับแต่ว่า คนสำหรับคนที่ติดตามช่องผมมานะครับอ่าจากคลิปที่แล้วก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า เราจะตีแย่งชิงอะไรกันนะครับอืมถ้ารู้ตัวก่อนก็ได้เปรียบจัดๆนะครับ <laughs> ใช่ป่าวะมันไม่น่าใช่นะ <laughs> อ่ะไป วันนี้นะครับก็แน่นอนเลยผมจะต้องก็ไปตีแพ็คปลาก่อนเลยนะเป็นแพ็คแรกนะ <laughs> ชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับ <laughs> เดี๋ยวช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าปลาปากฟางก็แล้วกันเออปากมันฟางเห็นไหมน่าจะชื่ออะไรอ่ะ S S Pro S S พิสคิคัสทินัสเหรอ <laughs> เออน่าจะชื่อนี้แหละนะน่าจะ S X X Pro คินัส <laughs> ถูกผิดยังไงก็คอมเมนต์ด้วยก็แล้วกันนะครับก็อยากจะเรียกให้ถูกนะครับอืมไปลุยกันดีฝ่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพราะว่าก็พูดพร่ำมาเยอะละเอาเอา เอา ต้องเอากันสักหน่อยนะครับ ไม่น่าเลยไม่น่าไม่น่าไม่น่าอ่ะตัวแรกต้องเก็บ stack ไว้ก่อนเออขอเก็บ stack ไว้เยอะๆก่อนนะครับ อืม แต่ damage มันน้อยนะ ไม่น่าเข้าท่านะเอาตัวนี้ไปดีกว่านะครับ แล้วก็เอา โอ้โห ตัวล่างนี่มันโหดจัดๆเลยนะครับมันไม่ใช่โหดธรรมดานะ กระดองนี่ก็ต้องเอาเป็นตัว โอ้ตัดสินใจไม่ถูกเลยเอาเต่าขนองไปแล้วกันโหไม่น่าล้มมันได้เลยนะเนี่ย ดูจากลักษณะไม่น่าล้มมันได้เลยนะครับแล้วก็เอา อืมตัดสินใจยากจัดๆเลยนะครับอืมเอาน้ำตัวนี้ไปก็แล้วกัน damage เยอะดีนะครับไปลุย สามแสนแล้วนะเฟ้ย อ่ะตัวนี้ผมก็ได้ทำการอัพเลเวลจนเลเวลสุดท้ายแล้วนะครับ อย่างกับเนสซี่ทะเล หล่อเท่ไม่มีใครเกิน <laughs> ฉันไม่แพ้ทางใครฉันไม่กลัวฉันเก็บเอาไว้ป้องกันก็ได้นี่เอ้ยไม่เก็บไว้ป้องกันนะครับเก็บ stack เอาไว้นะครับอืมเปลี่ยนตัวฉันไม่ตายหรอก ฉันอึดทนอมตะ <laughs> ฉันมาเพื่อแทงเพื่อนโดยเฉพาะเป็นไงล่ะฉันก็จะ ป้องกันหนึ่งกันแล้วกันแล้วเก็บไว้ให้เพื่อนสองนะครับ อันแน่อันแน่ ต้องป้องกันเหมือนกันก็กลัวเหมือนกันนี่ <laughs> ชิบหายแล้วโจมตีแล้วเออยังอยู่นะครับอืม ตะกี้มันเก็บไว้หนึ่งใช่ไหม เมื่อมันเก็บไว้หนึ่ง เราต้องทำอย่างนี้นะครับปึ๊บ แต่เราต้องโจมตียันสี่เลยนะถึงจะเอาลงนะครับอืมแย่แล้ว แย่แล้วประเด็นเดือด <laughs> ประเด็นเดือดอะแต่มันเก็บไว้หนึ่งว่ะ ทำยังไงดีวะเนี่ยอืมมันเก็บไว้หนึ่ง หรือเปล่าไม่เก็บนะโจมตีมันเลย โอเคตายซะ <laughs> มันกี่หน้าเรียบร้อยผมก็นึกว่ามันเก็บไว้หนึ่งนะครับอืม จำ stack ไม่ได้อะเรื่องของเรื่องโอ้เจ็ดร้อยเลยชิบหายแล้วเอ้ยแต่มันต้องโจมตีเราสองนะครับ โอเค ปั๊บมันเหลือหนึ่ง <laughs> ตาย <laughs> ตายนี้เรามีสี่นะครับ น่าจะใช่นะแต่จำไม่ผิดอ่ามีสี่นะครับ เมื่อกี้มันโจมตีเรา สามปะวะ <laughs> ไม่ได้มองเลยอะเรื่องของเรื่องนะครับโจมตีหนึ่งโจมตีสองแล้วก็เก็บไว้ให้เพื่อนสองนะครับ โอเค มันโจมตีหมดแม็กนะครับมัวแต่โมอยู่ไงเรื่องของเรื่องนะครับโหชอบโมเดล ปลาหมึกตัวนี้จังเลย <laughs> เหมือนคาเคนเลยอ่ะพูดง่ายๆนะครับเออผมก็ลืมบอกไปนะครับก็จะมีอีเวนต์บอสนะครับอ่าคาเคนนะครับ ซึ่งใกล้จะระเบิดแล้วล่ะ <laughs> ใกล้จะระอุแล้วนะครับอืมถ้าเราโจมตีมันหมดนี่ไม่โจมตีหมดดีฟ่าเอาแค่นี้ก็พอนะครับอืม อันแน่ฉันรู้ว่านายต้องป้องกัน <laughs> เออ เฮ้ยตะกี้มันเหลือ stack หนึ่งจริงๆด้วยนะครับแต่ว่ามันเก็บไว้ให้เพื่อนนะครับเพราะว่าตะกี้มันไอตัวนี้มันมีป้องกันห้าเลยนะตายนะครับผม แสดงว่าผมคำนวณไม่ไม่ผิดนะครับแต่ว่าผมโชคดีเอง <laughs> ตายซะเถอะเจอหน้าปะการังฉันซะหน่อยอย่าอยู่เลย <laughs> ดูดิฉันอยู่ในน้ำมานานโอ้โหปะการังเกาะเลยทีเดียวอุ้ยเอาแล้วเอาห่างดำดินมาแล้ว ฟาดก็ให้โอ้จอแล้วอ่ะ อือหือดูห่างซะก่อน <laughs> ไม่ชนะให้มันรู้ไปสิเออโอเคชนะไปแล้วนะครับยกแรกถือว่าก็ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับมันเป็นไปตามแผนที่เราวางเอาไว้นะครับ โอ้ยเต่าอาคิรอนอยากได้ โอ้ผมเห็นทีไรผมอยากได้จริงๆเลยเต่าอาคิรอนนะครับอืม ผมก็จะเอาเป็น เออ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 ต้องเอากระดองนะอืมเอากระดองก็ต้อง ไม่ได้แล้วว่ะเดี๋ยวคราวหน้าไม่มีสู้อ่ะ <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา เออตัดสินใจยากอีกแล้ว อืมอืมถ้ำเหรอถ้ำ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 เดี๋ยวใจเย็นนะครับ ถ้ำโอ้โห มีแต่ตัวแบบใช้งานไม่ได้ทั้งนั้นเลย <laughs> เลือดมันน้อยอะเรื่องของเรื่องนะครับแต่ damage มันก็ท่วมท้นเลยนะผมจะเอาตัวนี้ไปก็แล้วกันอืม ไม่น่าไหวหรอกแต่ว่าก็คิดว่าน่าจะสู้ได้นะครับแล้วก็เอา กระดองอีกตัวหนึ่ง อ่ะ <laughs> มาวัดใจกันหน่อยนะครับว่าจะไหวหรือเปล่าแต่ผมว่า ไหวแล้ว เอ้แต่ตัวสุดท้ายเลือดมันเลือดมันไม่เยอะเท่าไหร่นะแปดร้อยเอง อืมจะเสี่ยงไปไหมอย่างเงี้ยไม่เสี่ยงอะลุย <laughs> จะเสี่ยงก็เสี่ยงตัวแรกนี่แหละ <laughs> เปลี่ยนตัวมายับเราตายไหมดูสิ ไม่ตายนะเออเพราะเราไม่แพ้ธาตุนะครับ สามร้อยฝ่าไม่ตายเก็บ เก็บ stack อย่างเดียว <laughs> ไอ้งูเขียว <laughs> นี่มันงูเขียวชัดๆนะครับแต่แต่มันการ์ดทองนะเรามีแต่การ์ดเงินนะครับเต่าอากิรอนนะครับ ตัวนี้สงสัยต้องยอมตายเก็บ stack ให้เพื่อนนะครับ ตาหน้ามันอาจจะมีสามนะครับผมจะป้องกัน หนึ่งไว้ก่อนน่าจะรอดนะครับเก็บไว้สอง อันแหน่รอดแน่นอนเพราะมันป้องกันไปแล้วนะครับอืมเดี๋ยวสอง <laughs> มันก็เหมือนเต่ามะเฟืองปัจจุบันเนี่ย <laughs> จริงๆเลยนะเหมือนเต่ามะเฟืองปัจจุบันเนี่ย เสร็จโกทีนี้โจมตีหนึ่งก็พอเพราะว่ามันป้องกันหนึ่งแน่ๆนะครับเรียก stack มันนะครับเดี๋ยวคราวหน้ามันโมโหมันจะต้องใส่เต็มนะครับ <laughs> เตรียมแพ้ซะเถอะฉันไม่เคยกลัวพวกนาย เอ้า โชคดีไปแล้ว ก็จะเล่นอย่างนี้นะครับเล่นต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ นั่นไงเข้าด้วย <laughs> ตุ้มแต่คราวหน้ามันมีหกแล้วมันต้องโค่นผมอย่างจริงจังแล้วนะครับไม่มีห้านึกว่ามีหกปะโถเอ้ยมาเลย โจมตีห้าผมไปแล้วนะครับ เออ ฟาดห่างวะ <laughs> ฟาดห่างกล้าฟาดห่างใส่มาน้ำเราได้ยังไงโถ่เอ้ย โจมตีหนึ่งโจมตีสองพอเลยนะป้องกันหนึ่งป้องกันสองแต่ไม่น่าจะอยู่หรอกแต่ว่าก็เก็บ stack ไว้เพื่อนให้หมดเลยตาย ไม่นะ <laughs> เจอจิ้งจกน้ำให้หน่อยไม่ใช่ไอ้นี่จิ้งจิ้งเหลนน้ำจิ้งเหลนน้ำเออ จิ้งจกน้ำอยู่บนบกไปแล้วนะครับ <laughs> มาเลยพีซีไม่กล้าโจมตีว่ะโอ้โหเราแพ้ทางจัดๆนะแต่ว่าก็ต้องตอดมันหน่อยนะเพราะว่า ยังไงตัวนี้ก็ไปไม่ถึงดวงดาวแน่ๆ อันน่าเขาสองก็ยังดีโอเคเดี๋ยวเจ็ดร้อย <laughs> อุ้ยหมุนตัวทีหนึ่งด้วยอ่ะกัดแล้วหมุนตัวนะครับเอาดูเดี๋ยวดูมันทำหัวชอนชัยละชิบหายแล้วโดนแน่โดนหกแน่เลยนะครับ อุ้ยโจมตีห้าเจ้าเล่ห์จัดๆมันคำนวณ stack เราเป๊ะเลยนะครับก็แน่แหละมันเป็น bot นะเป็น เอ ไอ นะครับ เหลือไว้หนึ่งนะครับ <laughs> แต่ก็งานไม่หยาบแล้วนะหนึ่ง สองสาม กัน stack มันนะครับแล้วดูตัวนี้ damage โอ้โห damage สี่ร้อยเลยนะเฮ้ยเราต้องกันยันสี่เลยเหรอ เฮ้ยถ้าเกิดเก็บ stack ไว้ตัวหลังอะ เฮ้ยมันต้องแพ้ทางเราดิเหลือครึ่งนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเออแพ้ทางเราเหลือเหลือสองร้อยสี่สิบ เหลือสองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามป้องกันสี่เลยเพราะว่าเผื่อ stack ไว้มันเผื่อมันเก็บ stack ไว้ตัวหลังนะครับอ่ะเหลือหนึ่ง เอ้ยอยู่ตัวหน้านะครับ <laughs> กัดก็ให้เรียบร้อยตัวนี้มีเลือดแปดร้อย โจมตีเข้าสองเราก็ผ่านนะครับมาเลย เอามันไม่โจมตี ทีนี้ล่ะประเด็นนะครับ <laughs> ถ้ามันป้องกันสี่เราเน่านะครับ ทำยังไงดีวะเนี่ยเออ ถ้ามันป้องกันสี่เราเน่า อืมเรารับ damage ได้แค่ทีเดียวนะครับ เอ่อถ้าเรา เราป้องกันห้านี่แต่ถ้าเกิดมันเก็บไว้หมดเลยเราก็เน่าอยู่ดีโจมตี วัดดวง เอาแล้ว <laughs> ชนะแล้วครับเรียบร้อยโอ้ยมอสซาโซลัสเจ็ดสองนี่ <laughs> ล้มยากจริงๆ <laughs> โอเค ถือว่าเราดวงดีอยู่นะครับ <laughs> แต่เราตัวเลือดโคตรน้อยมานะครับ อ่าอุตส่าห์กันทุกทางนะครับแต่ก็เกือบไปแล้วแหละ <laughs> มายกสุดท้ายนะครับก่อนที่จะมีเด็กเกเรนะครับเฮ้ยตัวนี้เท่มาก ตัวสีทองเลยอะ แจ๋ว แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะก็เอาตัวนี้ไปเลยนะครับไปวัดกันไปงัดกัน แบบรุนแรงรุนแรงไปเลยแล้วก็เอา อืมเอาน้ำไปสัก เฮ้ยเอาโหดโหดเลยเออ เอาเก้าร้อยไปเลย <laughs> โจมตีเก้าร้อยอะไรก็ไม่เหลือนะครับอืมถึงแพ้ทางเราก็ แพ้ทางก็ลดลดลงไปกึ่งหนึ่งไม่เท่าไหร่เออก็ยังเหลือห้าร้อยฝ่านะครับแล้วก็ อืมกระดองก็ต้องเอาถ้ำไปอีกตัวเหรอ ดูท่าไม่น่าสู้ได้ <laughs> พูดเลยดูท่าไม่น่าสู้ได้นะครับเอาตัวนี้ไปแล้วก็เอาตัวนี้ไป อืมก็น่าจะไหวแล้วแหละ ไปลุย มามันก็ดูดูดีๆกันแหละก็ไม่เท่าไหร่หรอก damage มันเยอะพอหน่อยหนึ่งก็เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเราต้องป้องกันสุด steam นะครับถ้าไม่ป้องกันนี่เราไปแน่หูตัวมันสวยมากเลยอะ โคตรอยากได้เปลี่ยนตัวแล้วนะครับอืม นั่นไงเห็นไหมโจมตีหนึ่งนะครับผมยังอยู่โอเค ทีนี้ก็ป้องกันสอง <laughs> เอาตัวนี้แหละเก็บ stack นะครับมันเลย อันแน่โจมตีสองโอ้โหมันคิดว่าเหนือมันเหนือพูดง่ายๆ <laughs> ถึงฉันจะไม่สวยเท่าแก แต่ฉันก็มีเทคนิคมากกว่าแก <laughs> ปลาหมึกเหมือนกันนะครับแต่ว่าคนละเผ่าเผ่าพันธุ์เดียวกันนี่แหละแต่ว่าคนละชนิดนะครับเออ <laughs> ตาต่อไปนี่แหละเป็นตาตัดสิน <laughs> ตาต่อไปนี่แหละเป็นตาตัดสินดูดิมันจะโจมตีเท่าไหร่ สี่ อันแน่โดนหลอกเข้าทางเอื้อตายไปนะครับปลาหมึกกระดองของเรา <laughs> โอ้โหจะตายได้ลอยอยู่นั่นน่ะ <laughs> ฉันโจมตีแกทีเดียวแกก็ไปแล้วตายซะเถอะแล้วก็ป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามนะครับ ก็อยู่แล้วเก็บไว้สี่โอเค ตายไปซะ <laughs> หนีฟาดห่างทีเดียวยังโหด <laughs> โหพันกับสี่สิบเลยเหรอ ชิบหายแล้วแต่ไม่ตายนะโจมตีสี่ก็ไม่ตายนะอืม <laughs> แต่เราก็ยังเหลือสี่ร้อยฝ่านะดังนั้นตอดมันไปนะครับอืมเพื่อให้ตัวสุดท้ายเล่นง่ายขึ้นนะครับโดนสิอย่างเงี้ย ไม่ตายก็ขังเหลือตายเรียบร้อย ดีนะเลือดมันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับถึงจะแพ้ทางแต่ว่า damage เราก็ยังพอได้อยู่นะเฮ้ยมันต้องโจมตีเรายันสี่ถึงจะล้มได้นะครับเฮ้ย เฮ้ยสี่ล้มไม่ได้ต้องโจมตียันหกดิ ตะกี้ แต่ว่าไม่ใช่ตอนที่บอกว่าโจมตียันหกก็คือว่าเผื่อเราป้องกันสี่ไงแต่ว่าโอ้โหมันอาศัยความฟุกอะพูดง่ายๆ <laughs> มันโจมตีแค่สี่อะเรื่องของเรื่องนะครับ อีกแล้วหมุนอีกแล้ว <laughs> ชอบตัวนี้จริงๆเลยอะ <laughs> มันเหมือนมังกรเลยนะ งับเรียบร้อย <laughs> ชนะไปแล้วปลดล็อกป่า <laughs> เออหมุนเข้าไปอะเอาให้สุดพูดเลยเอาให้สุด อ่า จริงๆปลาตัวนี้ผมก็ปลดล็อกไปแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่ตามมากับปลาตัวนี้สินี่แหละคือประเด็นหลักนะครับนั่นก็คือหนึ่ง ดี เอ็น เอ สองแบงค์หนึ่งร้อย <laughs> แล้วก็อาหารอีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็ได้ปลาโดยที่ไม่ต้องซื้อไปอีกหนึ่งตัวนะครับ <laughs> แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ เจ ดับเบิลยู โอเค ปลดล็อกแล้วนะครับ <laughs> จริงๆกูปลดล็อกไปแล้วแหละ <laughs> มันชื่อ X โฟ โฟมินัสโฟนัส X นี้โฟนัสอ่าอะไรประมาณนี้แหละ ก็ของผมก็เหลือการแข่งขันคือ อันนี้นะครับ เอาไว้ตีแบบ สบายๆชิวๆก็แล้วกันนะครับ อืม แล้วก็ อันนี้ตัวเหมือนนะครับ ซึ่งผมจะไม่ตีให้ดูนะ เพราะว่ามันก็เหมือนเดิมอะตัวต่อตัวนะครับ อืม ซึ่งผมจะจะไม่ได้เอาตัวเก่งเท่าไหร่ไปตีนะครับพูดง่ายๆทุกคนก็จะเบื่อกันนะตี ดี เอ็น เอ นะครับ อืม ก็ bye bye ก็เอาแค่ประมาณนี้ก็พอนะพูดง่ายๆนะผมยังเหลือไดโนเสาร์ที่ยังไม่ได้ฟักอีกเพียบเลยนะครับ <laughs> แต่ผมไล่ฟักหมดแหละเพราะว่าผมก็ก็ขายแดกเป็น ดี เอ็น เอ หมดนะครับ <laughs> อ่ะยังไงก็ผมว่าคลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวพอสมควรแล้วนะ ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ อ่า ฝากพูดได้นะว่าเออพี่ผมตีปลดล็อกอะไรผมอะไรได้ตัวเหมือนกันไหมอะไรก็พูดได้นะครับ <laughs> ไม่ไม่มีปัญหารับฟังได้หมดอ่ะ <laughs> ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมจะบอกไว้ก่อนนะ <laughs> เพราะว่าช่องผมมีคนดูน้อยไง <laughs> ถ้าอยากมีอยากให้มีคนดูเยอะหรือชอบกันมากๆก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับ <laughs> ส่วนวันนี้วันนี้ที่ไหนอะตอนนี้ดิ ส่วนตอนนี้ผมนายป๊อปแมนก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs>